กับสวัสดี สวีดัสพ่อแม่พี่น้องปองปายทุกคน มาพบกันอีกแล้วจ้าพี่น้อง นางเลิกแค่กลับมาหิวหิวพี่น้องคะไปตะล่อนตะล่อนกับพ่อใหญ่ก่อน <laughs> ก่อนจะก่อน จนก็จะฮอดบ้าน6 โมงกว่าหิวข้าวค่ะมื้อนี้บ่ได้กินข้าวข้าวเช้าไปเฮ็ดงานแล้วก็กับอาหารอยู่ที่เฮ็ดงานบ่เป็นตากินเลยพี่น้อง ก็เลยหิวแฮง ให้พี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยวมื้อนี้อยากซดน้ำร้อนๆนี่แหละ ไปอุตส่าห์ไปแวะซื้อก๋วยเตี๋ยวมาอันนี้เป็นกระเทียมเจียว กระเทียมเจียวที่เฮ็ดกันนั่นนะพี่น้อง ไปแวะร้านไทยมาร้านพี่คนไทยอยู่ในเมืองวูสเนาะค่ะเนาะไปแวะซื้อมาม่า <laughs> อยากกินก๋วยเตี๋ยวพี่น้องอยากกินแห้ง มื้อนี้ใส่มาม่าห่อหนึ่งค่ะ ใส่ผักใส่พริกใส่ลงไป ลืมอันนั้นพี่น้องอุตส่าห์ไปซื้อของไปแวะซูเปอร์มาร์เก็ตสองร้านสามร้านก็ลืม อันน้ำส้มสายชูพี่น้องค่ะบ่มีน้ำส้มสายชูใส่ก๋วยเตี๋ยวเลยมื้อนี้ แต่ว่ามื้อนี้ไปได้แคบหมูมาสองแบบเด้อพี่น้องเด้อ นี่ จำชื่อร้านบ่ได้แล้วพี่น้องนี่แคบหมูแบบนี้แซ่บอยู่นี่ กินกับส้มตำกินกับก๋วยเตี๋ยวก็แซ่บแล้วก็ไปได้อีกแบบหนึ่งมาเป็นแบบนี้ อันเนี้ยราคาถูกอันนี้อยู่ที่14โครนพี่น้องนะ แบบนี้อยู่ที่14โครนจะมีรสอันบาร์บีคิวก็มีเด้อแต่ว่าอีนางบ่ได้เอามาเนี่ย อันนี้14โครนค่ะส่วนอันนี้24โครนเนี่ย พี่น้อง อันนี้24โครนเดี๋ยวจะมาลองกินกับอันนี้ให้เบิ่ง แบบไหนมันสิแซ่บกว่ากันเนาะค่ะเนาะ ถือก็ห่อสีดำห่อสีดำตอนนี้ขึ้นเป็น50กว่าแล้วพี่น้อง56แล้วห่อสีดำ ที่นางเคยซื้อมากินก่อนหน้าเนี่ยขึ้นเป็น56แล้ว อันนี้แค่24บาทเอ้ย24โครนเนี่ย อันนี้14โครนเนี่ย นี่คาดว่าผู้ใดบ่ได้เรื่องมากนี่ก็กินซื้อแบบนี้มากินเด้อพี่น้องเด้อ ก๋วยเตี๋ยว ผสมเลยก๋วยเตี๋ยวก็ได้ จำเถอะ เดี๋ยวสิลองกินเบิ่งแบบไหนมันแซ่บ มาเริ่มกินข้าวกันฝนตกดีดีเด้อ น่าหิวข้าว ลูกชิ้นไก่พี่น้อง พอกินอยู่ จืด มาลองแบบนี้เบิ่ง แต่แบบเนี้ยแซ่บ แบบเนี้ยแซ่บนี่นางเคยซื้อกินอยู่ก่อนหน้านี้กินกับส้มตำก็แซ่บ อันนี้จะกรอบกว่า แบบนี้จะเข้มกว่าพี่น้อง แบบอีกแบบนึงแบบนี้จืด ไม่ได้ใส่มะม่าห่อเดียวมันเนี่ย แล้วไม่ได้ใส่ผักหลาย ก๋วยเตี๋ยวขาดน้ำส้มเอ้ย ตอนแรกคิดเอาไว้ว่าสิกินยำเด้ มันนี่นะ แต่ว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยวมากกว่า มื้ออื่นจังกินยำ โอ้ยอร่อย
Nam nam.
บ่ใหญ่ก็หิว วันนี้พ่อใหญ่แล้วกินปลา ลูกชิ้นไก่แซ่บแซ่บพี่น้อง มื้อใดไปแคมปิ้งจะได้เอาแกลลอนใส่น้ำไปนำ เอาไปสี่ห้าถังครับ ไปใส่น้ำเวลากลับขึ้นมา น้ำบ้านอีนางนี่ใส่กินบ่ได้เลยตอนนี้ ขุ่นคัก <laughs> ฝนตกตลอดพี่น้อง ฝนตกน้ำก็เลยขุ่น กินยามไหนแซ่บยามนั้นว่าก๋วยเตี๋ยวเนี่ย มาอยู่เมืองนอกเนี่ย กินมาม่าเยอะกว่าตอนอยู่ไทยอีก <laughs> เพราะหยัง ขี้คร้านเฮ็ดกับข้าวพี่น้อง มาม่านี่ตอบโจทย์ได้เบิดซุอย่าง ครบรส ง่าย สะดวกสบาย <laughs> อร่อยสะใจ อิ่มแล้วพี่น้อง อิ่มแล้วก็จะไปนั่งอ่านหนังสือ ไม่ได้อ่านหนังสือหรอก อ่านข้อสอบทดลองสอบใบขับขี่พี่น้องค่ะ จำบ่ได้เฮ็ดซ้ำไปซ้ำมาก็จำบ่ได้พี่น้อง แต่อีนางฮู้อยู่เด้ว่าป้ายอันนั้นน่ะมันหมายถึงอีหยัง แต่ว่าจำภาษานอร์เวย์บ่ได้ว่ามันเว้าว่าจั่งใด เฮ้ย มีหลายข้อมากเลยพี่น้องคะ เมื่อย คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะพี่น้องอีนางเมื่อยละกินอิ่มแล้วก็หนังตาก็หย่อนในประเทศนี้ แล้วพ้อกันคลิปใหม่ค่ะ พี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่ามื้ออื่นอีนางสิได้จักห้องช่วงนี้ลูกค้าหลายอยู่เด้ถามว่าลูกค้าหลายอยู่เด้ลูกค้าเข้ามาหลายอยู่มาแบบเป็นครอบครัวห้องหนึ่งสามคนสี่คนจังซี่นะพี่น้องแล้วเด็กน้อยโอ้ยห้องไหนมีเด็กน้อยนี่สกปรกคักโอ้ของเล่นขนมลูกอม คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะแล้วพ้อกันคลิปใหม่ค่ะบ๊ายบาย